เห็นแล้วบ่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาดไฟเกาะได้ ดูๆได้แล้วได้แล้วพี่น้องโอ้ อ่ะบ่เดือนนี่บ่นี่
จะหน่อยคางบวงอีก
อืม
เขาใส่ อยู่บ้านเฮามีในคางบวงนี่
มี
ตายเสียชีวิตแล้วเนาะ
เสียชีวิตแล้ว
คางบวงบ้านเฮานะกัลบวง
กัลบวง เอาทักทายสบายดีสบายดีผมเป็นพี่น้องป้องปายเบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ตอนนี้ถือว่าอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้อง มากับทีมงานของบ่าวเดือนกับน้องดา ตอนนี้ข้ามมาฮอดป่าแล้วข้ามซีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยป๊า มานำหัวหน้าใหญ่ มื้อนี้ก็จะได้ฝากความหวังนำเพิ่น
สบายดี
เพิ่นสิพากินหยังก็กินนำเพิ่นเลยมื้อนี้
ที่ไปนำบ่เลาะ
เอา
เขตนี้เพิ่นเคยไปเฮาไปกับนายเติงกับนายเฮียงบ่ได้ได้แต่กระแตแล้วก็
เอ้าได้แต่กระแตบ่
อืม
โอ้
กับทีมงานหลายคนอยู่คำบ่ได้สัตว์โคกก็ได้สัตว์
สัตว์น้ำ
สนามอืม
อืมได้กินสัตว์น้ำสัตว์ป่าเนาะ
สัตว์ป่า
นี่ฝากความหวังนำบ่าวเลาะนี่
สบายดีทุกคน
ถ้าต้องให้ได้ฟาดเด้อจังหน่อยเด้อ
แม่น
คันบ่ได้ก็ขาดบ่ได้มีแต่นอซานกับเงินต้นแค้นแล้ว
เออ
เออ อาคารก็แช่ไปแล้ว
อืม
แซ่บเนาะซานพอได้กินอยู่ นี่ คนนี้กับทีมงานมาใหม่ เฮ็ดหยังนี่นะ
เอกสาร
เฮ็ดซาน
ว่าน้อย
<laughs> เพิ่นนี่ ก็เสียความหวังอีกหน่อยหนึงเพิ่นก็ มีความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่พี่น้อง เมียลาวก็หาก็เสียชีวิตบางใดนี่สอง สาม อาทิตย์ที่แล้วเฮาก็ เสียใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
และอยากให้
เพิ่นก็หาออกป่าครั้งทวิตนี่นะ
อืม มาเรื่อยๆ
นี่ตัดหนอซานจะได้ปั่นกินข้าวเนาะ
แม่น
กินข้าวนำกัน พระเอกมานำนี่บ่าวพิมพ์
สบายดี
หิวข้าวบ่ ป้าปั่นกินข้าวมาฮอดป่าแล้ว
สี่โมงสี่โมงแล้ว
ปั่นปึ๊บ
สี่โมงเก้า
เอากินหนอซานเอา สี่โมง
สี่โมงแล้ว
สิบหกโมง มาแต่บ้านสิบสองโมง
คุณพ่อจึงอยากเขาจะทันกินข้าวเที่ยง
อาหารหลัก เอา ท่านมีอาหารจำแจวไปก่อน
อ้าวห่านคักได้นี่คมได้นี่
ขบ
สบายดีเด้
อืมคม
กินน้ำ
อพี่น้อง
นี่
อำลำ
ชาน
มากับนางเอก
มากินข้าวนำกัน
กินน้ำชาน
มาซาน
มีเพียได้ข้างใน
บ่ทันได้
จะลองเบิ่งเอา
ครับ
บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าน่ะปั่นกินแล้ว
อย่างอย่างถึงก็
พี่น้อง ถือว่าหลังจากปั่นกินข้าวเฮาก็ได้ แยกย้ายกันไปหากินบ่าวเดือนกับ น้องดากับทีมงานนายพรานผู้หนึงก็ ใส่หมอง บ่าวเดือนยังมานำหลังเฮากับบ่าวเลาะ ไปหาลัดก่อน ไปติดตามพร้อมกันพี่น้องว่าเฮาสิได้ ยังได้มื้อนี้ไป เฮาก็ขอย่างเลาะ โอ้บ่าวเลาะ ยังไปถ่าย โอ้เสียงกระเล่น เราได้ยินเสียงกระหอก เราก็ได้แยกกับบ่เลาะเลยพี่น้อง คันเราได้พ้อหมากไม้หรือว่า กุกหมากไห้นี่โอเคอยู่พี่น้อง กระหอกมันจะเข้าแหละช่วงนี้นะ ป้าเกือบโดนพี่น้อง ของแท้ เกือบโดนมันตอดนี่ มีหัวอยู่นี่ หัวน้อยๆ โอ้มีกบ จากกบจากปลาพี่น้องท่านนะ เสียงกระหอกนังเงียบกิ๊บเลยพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงกระเล่นทางนั้น แถวนี้เขาเจ้าเคยพักแล้ว มี เขาดังไฟกองไฟอยู่นี่ คักนอนอยู่นี่พี่น้อง นอนมันห่วยเลย เงียบเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้พ้อหมากไม้ ถือว่าบ่ได้เลยเดะ หมากไม้จัก ยังบ่สุกจักหมากอิหยัง แต่ว่าบางน้อยมักได้แต่กระหอกบ่รู้มันสิกินหรือบ่พี่น้อง หมากตัวนี้ พ้อแต่กกมะเข่งพี่น้อง ป๊อดกขนาดนะ มะเข่ง แต่บ่เห็นกระหอกเข้ามากินเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่มะเข่งเบิดเลย นี่ มันเป็นญ้อนลมแรงบ่เนาะ ลมแรงพี่น้องเอ้ยเฮาก็ ไม่ได้พ้อหยังเลยนะป๊าลมนะ ยอมเลย หากินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ป๊าดกหลายพี่น้องเอ้ย เฮาท่าเบิ่งกระหอกก่อน เฮาบ่อยากยิงนกนะพู้นน่ะพู้นน่ะ ย้านกระหอกแล่น กระหอกเลยกระหอกพี่น้องกระหอกตัวเดียวเอานำมาทันเจ้าคนบังอยู่ใส่เลยโอ้เสียดายกระหอกพี่น้อยมันมาออกเลยมันอยู่ชุ่มๆนี่แหละมันบังได้ตอนนี้เริ่มมืดเลยก็ได้ยิงกระหอกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้มันตกอยู่ไหนพูเออเสียดายกระหอกตัวบักใหญ่นำเอาไปเลยนี่มันกินหมากใหม่สามโตโอ้ยอาหารเฮามันประมาณแล้วยังเฮ็ดอยู่ได้กระหอกได้โอ้พี่น้องเอ้ยจักสิหาวิธีใดสิเอาได้นะอ๋อเสียดายเสียดายเสียดายเอาเอาตอนนี้เฮาก็สิไปย่างหาทีมงานก่อนโอ้ยเสียดายกระหอกพี่น้องเอ้ยเฮายิงมันตกบ่อนน้ำตกเลยน้ำบ่อนน้ำตกก็แคบแคบพี่น้องเพราะว่าน้ำมันไปใต้ดินนะบ่อนนั้นเฮาบ่สามารถอ่าจกเอาได้พี่น้องเอ้ยโอ้เสียดายกระหอกตัวบักใหญ่ครับตอนนี้ย่างไปหาทีมงานก่อนที่พักว่าได้ถือผ้ามานำโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายกระหอกตัวบักใหญ่ไม่ใช่อะไรทีมงานเฮาบ่าวมั่งใส่เบ็ดบ่ใส่เบ็ดบ่ฮะบ่มีอาหารกินแล้วมื้อนี้ <laughs> ประมาณ
ลมแรง
พุ่นบ่าวเลาะมาก่อนเลย
จอมปลวกคือเก่า
ม่านบ่ จมป่วมพุ่นน่ะ
ยิงยุกหอกตกจักมันไปใส่
ยิงบ่ตาย สิพานะ นายพรานเพิ่นไปนำกระหอกที่เฮายิงเมื่อกี้นี่มันตกบ่อน บ่อนนะฮะ บ่อนน้ำตกพี่น้องเอ้ย มีผ้าแล้ว มีแล้วบ่โอเคโอเค เฮา ไปเอาทีมงาน ทางบ่าวเลาะแล้วก็นายพรานเพิ่นผู้ใส่เบ็ดบ่าวมางนะ สิพาเพิ่นไป วิธีเอาคืนกระหอกที่เฮายิงพี่น้อง เพิ่นสิวิธีแนวใดเพิ่นสิเอาได้หั้นนะ ถือว่าพระใดเอาได้นี่ผู้นั้นถือว่าชนะแล้ว ป้าเฮายื้อมือเฮานี่บ่ถึงพี่น้อง ประมาณ เม็ดปลายเม็ดปลายนี่แหละเอ้ย เม็ดปลายใครว่าเม็ดปลายนั้น เฮายื้อได้ประมาณสองเม็ดกว่าๆประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาถ่ายทีมงานถือเบ็ด <laughs> ถือเบ็ดเอาพี่น้องเอ้ยเฮามันสิเกาะหรือบ่กับเบ็ดนะไปลุ้นนำกัน นี่เฮาก็เอานายพราน มาเบิ่งวิธีลาวสิเกาะเอากระหอกพี่น้องเอ้ย <laughs> สิมีผลหรือบ่ เอาเบ็ดได้บ่ได้เนาะ ใส่เบ็ดหรือที่เบ็ดนะ
เบิดแล้วโอ้ยัง
ยัง เป็นจังได
ลมแห้ง
ลมแห้งบ่
ใส่บ่ได้
เออลมแห้งใส่บ่ได้เนาะ มองใส่แล้วมองนะ
ยัง
ฮะ
ยัง
บ่ใส่เลย
อืม
โอ้ เอ้านี่วิธีลาวพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน ว่าสิได้ผลหรือบ่ ถ้าเฮาบ่ได้กระหอกตัวนี้ถือว่าเฮาบ่มีอาหารกินตอนแรกนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวเลาะก็เพิ่นยิงกระหอกบ่ตายแล้วอะ มีแต่เฮานี่แหละยิงตายแต่ว่ามันตกบ่อนบ่อน้ำที่น้ำไหลเออน้ำตกใต้ดินพี่น้องเอ้ย เอาให้เราเกาะเบิ่งมันนี่ไป หอยเกาะได้ ฉะนั้นก็หอกไปได้ อยู่ลุ่มบ่เลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่
บ่เห็นบ่
ฮะ
บ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่เห็น
เบิ่งรู้สิเบิ่งให้ป้ามา เบิ่งสิเบิ่งให้ก่อนเห็นแล้วบ่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาดหอยเกาะได้ อู้ก็หอก อย่าปลาอย่าปลา โอ้เอาอีกอันหนึง
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ อย่าปลาเด้อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมเอาเลยเโลด เนาะได้แล้วได้แล้วพี่น้องโอ้ เฮ้ย <laughs> ปาโต เก่ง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  บ่ธรรมดาเอ้าถือว่าโชคมานของเฮาพี่น้องเอ้ย อืม บ่ธรรมดาเพิ่นเบิ่ง อ๋อนี่พี่น้องเอ้ยเปียกมาเลย ไข่ดอกได้มีอาหารกินเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละผลงานของบ่าวลิดบ่าวลิดพี่น้องเอ้ยได้แต่ตัวเดียวนี่แหละ ถ้าเบิ่งในพันเดือนเราสิได้จากโต กระหอกนะหรือว่าอาหารการกินอย่างอื่นบ่ฮู้นำเราพี่น้องเอ้ยถ้าเราเบิ่ง เอ้าถือว่า เฮาเป็นผู้หญิงนายพรานเป็นผู้ เทคนิคที่ว่า วิธีการเอา เอากระหอกตกน้ำ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่าเอ้าก็ได้กินแล้วบัดนี้พี่น้องได้ตัวเดียวก็โอเคละ ไป ไปนำทีมงานผู้ ไปถามเบิ่งบ่เลาะเราสิพาเฮาไปการหรือ สิไปบ่อนบ้านพักไปแต่งกินกินข้าวพี่น้อง จักสิใช้เรากะ ให้เราถือกระหอกก่อน เอ้า ใส่ถุง นายพรานเก่ง พอได้กินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ได้รับกระหอกเลย โอ้ทีมงานพากันมาเลย ได้จังได๋เฮ้ย
บ่ได้แดกชามในพามได้แดกแล้ว
ได้แดกแล้ว
อืม ว่าพวม
คือได้ยินเสียงไออยู่กันนี่
บ่ได้ มีงอกนะตกอยู่จากตกอยู่ไทย
โอ้ยบ่เลาะก็คือกัน <laughs> เนาะ
แม่น
ตกแล้วก็ห้องนี้
ลมแน่
ลมแน่
ลมแห้ง
ปาดบ่อนเฮาบ่อนเฮาอยู่กินนี่บ่อนได้พบเจ้าน่ะกระหอกไปสิบโตอยู่น่ะ
อืม
นี่ได้ยิงตัวเดียวนี่แหละนี่
อืม ประมาณนี้เด้อ
<laughs> โอ้บ่าวพิมพ์นอนเลย
เวลาครัวก็หอกครัวก็หอก
บ่าวพิมพ์นอนหลับเลยพี่น้องเอ้ยนอนแต่หัวแลง
เป็นอย่าง ทางการ
แต่ในผ่านป่านะสิถามเราเบิ่งเราได้บ่ป่านะใช้ป่าได้ได้บ่ ใช้ป่านะว่าได้ป่า ไปเอาดูเบิ่งดู ไปอยู่เหือ ไปไว้บนเหือเลยวะปลายัง
ปักนุ่ม
ปลาเครื่องโอ้ ใหญ่ส่ำใดพี่น้องเราไปเบิ่งนำกัน ว่าได้ปลาเครื่อง น้อยบ่ อ๋อ ลมกับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่นะ เพิ่นจนสิใช้มองบ่ได้ ลมแฮงนี่นะเอ้ยโอ้ขึ้นบ่เถื่อเนาะ ไป ยกมึงดู
ยังเป็น
ฮะเป็นๆเลยโอ้ ยกมึงดูใหญ่ปานเลย <laughs> ให้เราโชว์เบิ่งใหญ่ซำใดพี่น้องเอ้ย โอ้ ใหญ่กันเนาะ ก็พอได้กินอยู่ แต่ว่ามาแล้วเนาะ ไปไปดิ โอ้หนาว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  ลมแห้ง พี่น้องน่าจะได้พี่น้องเอ้ยลมปานนั้น อ่าบ่าวมางเพิ่นกำลัง ผักกระหอกเป็นต้อนเป็นต้อนเลย สิแกงใส่กับนอซานหรือว่า หยัดคอนแคนคอนแคน เฮาก็ได้ค้างหม้อเลย ต้มน้ำไว้ท่า จะได้กินปลาแล้วน้องดาปิ้งบ่ปิ้งเอ้ยพอดีคัก ปิ้งปลาเคิง
เดี๋ยวไปเลย
เริ่มเดือดจ้ะ
ตอนนี้
กินกาแฟยิ้มเป้ยปู
กินกาแฟได้พี่น้อง้เลย
สองห่อเลย บ่
มักนะ
มัก
แซ่บ
อันนี้เนี่ยยามมึงไงเออเนี่ย
ทั้งมักทั้งแซ่บ
อ๋อน้ำกำลังเดือดอยู่ นี่ น้องดาปิ้งปลาเคิงไว้
เปิดอีก
โอ้ ใส่หน่อไม้ส้มส้มหน่อไม้
หน่อไม้ส้มแกงกระหอกกับนอซาน
นอซาน
ใส่หน่อไม้ส้มนี่ค่ะ
ยอดคอนแคนกระหอกผสมประสานใส่กัน
อาหารแซ่บ
<laughs> มันก็แซ่บเองมันดอก
คือปลากินหยังก็แซ่บ
โบราณตะกับ
ล้างแล้วบ่มือบ่
โอ้ยเฮาบ่แม่นคนบ่ละ
เรียบร้อยเลย
<laughs> หยอกเด้อพี่น้องเอ้ยหยอกน้องดา
คำบ่ได้หยอกก็บ่ได้หัวพุ่นบ่
ว่าเราอยากเข้าแฮง
ชุมพอดอกเรามักผู้สาว
เอาแต่ว่าอาหารการกินเฮาก็ยังบ่สุกพี่น้องเอ้ย
อย่างอ่ะ
เปิดก่อนป๊อบอู้ฮ้อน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  โอ้ย
บอกเบิ้ลที่น้องกรมตีคุยที่ประเบิ้ลที่มาเซนทำบุญ
แกงกระหอก ดอกคอนแคนนอ นอซาน
เฮยาเซีย
แสน
ฮะ
แสน
พร้อมปิ้งปลาเคิง
แสนนี้จะมาลอง
ของน้องดา
ลองลองไปยอ
ย้อนย้อนจำเนี่ย
จุ๊บ
เออ
บ้านมันว่าบ้านไปยาวตัวนี้
ได้เด้
ยินมาแน่ติ
เอากระมังละ
ยาวเบิร์น
แนวล้างคอนะ
ไอ้ลำเจิ้งจะให้เบิร์นอ้อม
ยินมาแน่แม่
เล่าเล่าได้ไหนได้
ยินมาแน่แม่ ฮู้อยู่ว่าเราเมืองนอง อยากลองเบิ่ง แนวล้างคอแก้คาวว่าซั่น
เอาสิ
เฮ้ย
<laughs> น้องดาเรากินบ่ได้ดอก
เคย
<laughs>
มันคิวกินบ่ลง
ไทเฮานี่กินได้
ยอม จอกละลานก็ยอม
ท่านให้ที่จาง
อับดกนะแต่
กินบ่ลง
อย่าเห็นตา
หลอกเบิดทุกคน
เรียกเราส่องเรายองเลยเนี่ย
เป็นไดชุกแล้วอาหารนะ
Ya dia le tam tam nah na pada mohan ho
โอ้น้ำจนสิเบิดแหละ
tak dol bor man cha
แต่ กะ
เชื่อนตะมาเชียมากาเตเย
ปิ้งปลาก็ สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
รวม
กาเลบอนปอกะ
ปิ้งปลาเขิง
เลเตียกาตึงละมันหินมันเตปะละเลยมัน
คือเอิ้นชื่อปลาเขิง เอิ้นปลาเบิดโตเป็นหยัง
ลารวมก็มันนำเลย
แกงกระหอก
เต
เต็มที่ได้นาฬิกาโดยช่างไปมือสองนานเล้ย
เกมเป็นข้าวเด อกินข้าวแล้วก็หา พาไปหา ลัดฟาน ลัดหมูป่า อื้อบ่ได้มาน
นี
ชมเช่ย
เอาอีก
เอา กินข้าว ให้น้องด้าเพิ่นปรุงหม้อ น่าจะแซ่บบ่น้องดา แซ่บ บ่ทันได้ลองบ่ทันได้ชิมว่าแซ่บ
ชิมแล้วสองเทื่อ
ไอ้โดละขมังเอ้ยจะรอย
เอาถือว่าโอเคอะไรพี่น้องเอ้ยอาหารตอนแรก แกงกระหอก อาดบ่าวพิมพ์ เอาสดใหญ่แท้บ่าวพิมพ์
สบายดี
กินมึงดู ยำได้อยู่บ่ ระวังกระดูกเด้ อ๋อเต็มปากเต็มคำ แซ่บเนาะ ยังได้เจ้าของผู้แต่งกิน
มาแบบนึงค่ะ
แซ่บอยู่ติ พอได้กิน
แซ่บ
สุดยอด กินเด้อนายพรานปลาเคิง กำลังกิน
มามามา
บ่เลาะขับใหญ่เด้อบ่เลาะ เอ้า
นี่
บ่ละบ่บ่แซ่บ้
โอ บ่แซ่บเฉพาะ
บ่แซ่บจับเอาจับเอา
โอ้ ย
เฉพาะดอกเพิ่นบ่ยิงกระหอก
มักหอก แซ่บอยู่แล้ว
<laughs> ย้อนอยู่
ยอกๆเนาะ
อืม
อ่ะบ่เดือนนี่บัดนี้
จะหน่อยคางบวงอีก
อืม
เขาใส่ อยู่บ้านเฮามีได้คางบวงนี่
มี
ตายเสียชีวิตแล้วเนาะ
<laughs> เสียชีวิตแล้ว
คางบวงบ้านเฮานะกัลบวง
กัลบวง
บวงทางทางบวงบวงทางบ่
บวงค้างในป่า
บวงทางในป่า
บวงทางลงไป
มา
แท้จริงแท้จริงอันนั้นบริคาง บ่วงนะเขาซ่อนกันเราคิดว่าอันเดียวบ่วงนะซ่อนเสาะแต่
เอ อ ซ่อนซองเนาะ
บ่วง สองซ่อนแล้วก็ใส่ปากเนี่ยดึงดึงออกบ่ได้
ดึงออกแต่อันเดียว
แม่น
อันเดียวข้าง ตลกขนาด เอ้าพี่น้องเอ้ยจัดเบิ่งนี่ เออ นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บ ยำละดอกคำแคนแซ่บพี่น้องอ่ะ
นี่ดอยลุยอยู่จ่วย
เบิดแล้วเหลือแต่หัว
โอ้ เบิ่งมา
เชฟเชฟเชฟเกียงตับเร็ว
เหลือแต่กระดูก เหลือกระบวงถ้วย แซ่บครับ เอาแม่บ่เลาะ
อิ่มแล้ว
ใช่เลย นอนแล้ว
อิ่มอิ่มอิ่ม
อืม <laughs> กินข้าวอิ่มเลยเลาะ อิ่มเลย
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วเนาะ บ่าวพิมพ์ได้อิ่มได้กินข้าวนะ
อิ่มแล้ว
คือว่านอนแต่หัวแรงเถอะ เกือบบ่ได้ตื่นกินข้าว <laughs> เรานอนไว้อีหลีพี่น้อยเราเมื่อย
เราเมื่อยขี้เหือ
เมื่อยที่เหือ นายผ่านปลาเครื่องหลังจากกินข้าวอิ่ม เฮ็ดหยังนี่ต้มน้ำ
ต้มน้ำ
กินกาแฟ กินกาแฟเนาะ มื้อนี้เราจะไปทางใดคืนนี้ไปการ เลาะทางใด
เลาะทาง อยู่ห้วย
อยู่ห้วย <laughs> หากระถางเนาะ
อืม
หาหนูวาย
หาหนูวายหากระทัง
หาฟานบางทีสิมานเฮาบ่ฮู้คือกัน บัดมานเฮาเด้ น้องได้ไปจะนอน
นอนพัก
อยู่บนพัก
มาเข้าล้างถ้วยแล้วนอน
กับ บ่าวพิมพ์
เข้าเครื่องของ
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสเนาะ จอมป้วม
เนี่ยละพี่เว้ยเอาดิ
กินข้าวอิ่มจักไปหาเลาะหาการแถวใด
เพื่ออากาศลงเตอ
ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยป๊าดโต
ตบโอ้ยจัก อาลาบ
คือสิบ่ได้ยินเสียง เสียงฟาน <laughs> ฟานห้อง
เรียกก็
เฮ็ดให้มาได้บ่เดือนจังนั้นเด้อ
อืมประมาณก็ต้องมานี่แหละ
พอได้แบกมาแต่พุ่นจุกเยกจุกเยกจุกเยก เนาะ
นี่
อย่ามาแต่โตได้
สวัสดีทุกคน
<laughs> มาแต่โตละล่าห้วย
ได้บางรั่วได้ก็
เออได้บางรัวก็โอเค
บางโล
อาหารเฮาแล้วสำนั้นก็ เอ้าก็ถือว่าหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ ก็บ่มีหยังหลายคือที่เห็นแหละการหาอยู่หากิน ทีมงานสามคนได้แต่กระหอกตัวเดียว กระหอกที่บ่าวฤทธิ์ยิงได้นั่นแหละ ตอนนี้ก็ ทางบ่าวเดือนกับ บ่าวเลาะเพิ่นหา หาการแหละหารัดกลางคืนนะพี่น้องเอ้ย ทางน้องดากับบ่าวพิมพ์เพิ่นก็นอนที่พัก เฮากับทีมงานปะเบา เฮากับทีมงานนายพันปลาเคิงกาสิหารัดคือกัน ก็คลิปวิดีโอนี้พี่น้องก็อยากฝากจบสำนี้ไปก่อนขอขอบใจที่ติดตามนะครับชม แต่ต้นจนจบพี่น้องก็ ขอ คนละไลค์คนละติดตามพี่น้องให้กำลังใจ เอ้า พอกันคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนบ๊ายบาย